بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد ท่านผู้ชมที่รักครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ เราก็กลับมาศึกษาบทเรียนในเรื่องเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของศาสนาอิสลาม เอกลักษณ์และอัตลักษณ์อันโดดเด่นของศาสนาอิสลามจากหนังสือของมอลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนะดวีอัลอะกีดะตุวัลอิบาดะตุวัสซุลูกุ มาในตอนที่5นะครับ ซึ่งมาบรรลุครั้งที่4ตอนที่4ก็ ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสว่าอัลเยามุอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามมะดีนา วันนี้คือ ในฮัจญะตุลวิดา นั้นอัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทาน โองการอัลกุรอานนี้ลงมาว่า พึงสังวรเถิดว่าตั้งแต่เราได้ประทานธรรมะลงมา ผ่านศาสดาอัมบิยามากมายทั้งปวงนั้น บัดวันนี้วันที่มุฮัมมัดเจ้ามีลมหายใจอยู่นี้ในฮัจญะตุลวิดานี้เป็นวันที่เราได้ทำให้กระแสทานแห่งธรรมะนี้บรรลุสู่จุดอันบริบูรณ์ และบรรดากรุณาธิคุณที่เราได้เคยประทานให้แก่ศาสดาผู้เทศนาเตือนสติแต่เดิมไม่ว่าจะเป็นอภินิหารหรือกรุณาธิคุณใดนั้น ไม่ได้เคยสมบูรณ์และยิ่งใหญ่เท่าที่เราได้ให้แก่เจ้ามา นั่นก็คืออัลกุรอาน สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คืออัลกุรอานที่ เจ้าได้เทศนานี้ได้รับลงประทานลงมาจากฟากฟ้านี้ เป็นกรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ เพราะเป็นเพียงธรรมะ ที่มาจบสู่จุดอันบริบูรณ์และครอบคลุมธุรกรรมและความซับซ้อนของสังคมมนุษยชาติทั้งปวง วะรอดีตุละกุมุลอิสลามมะดีนาและในสายทานแห่งธรรมะที่ได้ถ่ายสืบทอดกันมาแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละชั่วคนนี้ ผู้คนบางกลุ่มก็พากันแยกไปเรียกชื่อต่างๆบางคนก็อ้างไปเป็นกรรมสิทธิ์ของชาติพันธุ์ตัวเองสายเลือดตัวเองอย่างเช่นในศาสนายะฮูดียะห์เป็นต้น หรือในธรรมะแบบยูดาอิซึม ซึ่งคนที่ไม่มีเลือดของยากูบอะลัยฮิสสลามไม่มีเลือดของยาโคบก็จะไม่สามารถที่จะ ได้รับพรแห่งธรรมะนี้ได้รับแสงสว่างแห่งธรรมะนี้หรือมีโอกาสเข้ามาประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมในธรรมะนี้ได้เลย เขาดึงเอาไปเป็นสมบัติของชาติพันธุ์ ผู้มีสายเลือดของยาโคบเท่านั้น ดังนั้นแล้วนี่เองที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เราได้ตระหนักถึง background หรือพื้นฐาน หรือกำลังที่เราเหมือนกับเรากำลังพัฒนาผืนแปลงที่ดินนี้โดยการถางหญ้า เก็บเอาสิ่งรกต่างๆออกไปถมปรับหน้าที่ดินก็คือเพื่อที่จะปูทางไปสู่การเข้าใจในบทเรียนเรื่องเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของศาสนาอิสลาม และในสิ่งที่เป็นธรรมะที่ถ่ายทอดมายังท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยฮิ วะอะลาซาอิรินอัมบิยาอิบันมุรสลีนนั้นก็คือ <coughs> สิ่งที่เป็นความอักมัล ฟะอินนะฮาซัดดีนอักมลุลอัดดียาน ด้วยเหตุนี้เอง ธรรมะนี้ เป็นธรรมะที่มีความบริบูรณ์ และนอกจากความบริบูรณ์ในธรรมะนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความเชื่อมั่นมีความยะกีนก็คือ ในธรรมะนี้หามีสิ่งใดเป็นข้อเคลือบแคลงสงสัยไม่มีสิ่งใดเลยในธรรมะนี้จะเป็นสิ่งอันเป็นข้อ ต้องสงสัยและเคลือบแคลงในความเป็นสัจจะ ในความเป็นธรรมะที่ถูกต้อง เพราะเหตุที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสเอาไว้ซึ่งในซูเราะห์ในพระคัมภีร์อัลกุรอานบทอันนัจม โองการที่3และ4ว่าวะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา เจ้าทั้งหลายมิพึงเคลือบแคลงในธรรมะที่เราได้ประทานลงมาแก่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลย เพราะว่าในแต่ละสิ่งที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอ่ยเอื้อนเทศนาออกมานั้น มิได้ออกมาจาก ความคิดของเขา มิได้ออกมาจากทักษะและประสบการณ์ของเขา มิได้ออกมาจากสิ่งที่สั่งสมมาจาก ประสบการณ์ในบริบททางสังคมของเขา หรือได้รับรู้มาจากการบอกเล่า หรือได้เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ หรือได้ยินได้ฟังมา หากแต่อินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา แต่ข้อธรรมะทั้งหมดนั้นที่ประทานลงมาอย่างอัลกุรอานนี้ 6,600 กว่าโองการ เป็นข้อธรรมะที่เราได้ประทานลงมาจากฟ้าทั้ง7ชั้น จากเลาฮิมมะห์ฟูซ จากตัวพระคัมภีร์ที่อยู่ในต้นฉบับที่เก็บไว้บนชั้นฟ้าสูง นั่นเป็นต้น <coughs> ดังนั้นนี่จึงเป็นการปูพื้นฐานและที่ทำให้เราเห็นว่าต่อไปนี้เราจะมาเรียนรู้แล้วว่าถ้าอย่างนั้น ในศาสนาและธรรมะอันบริบูรณ์นี้ มี จุดเด่นและมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์อันใดบ้าง ข้อหนึ่ง อัตลักษณ์โดดเด่นข้อหนึ่งของอิสลามก็คือ <coughs> อินนะซัมมะตะฮาซัดดีนอัลอูลาวะชิอารุฮูอัลมุมัยยิซ อัลอาวล ฮุวะอัตตรกีซุ อะลาอัลอะกีดะห์อัวลันวะกับละกุลชัย สิ่งที่ทำให้อิสลาม เป็นธรรมะอันโดดเด่น ขณะที่ ในสังคมมนุษยชาติก็มีธรรมะอยู่มากมาย และในธรรมะทั้งปวงนั้น ก็ล้วนมีคำสอนที่น่าปลาบปลื้ม มีคำสอนที่ทำให้มนุษยชาติมีความอิ่มเอม มีคำสอนที่ทำให้มนุษยชาตินั้นหลุดพ้นจากการเป็นห่วงยึดติดในดุนยา เป็นห่วงยึดติดในวัตถุแห่งโลกนี้ เป็นห่วงยึดติดใน ฐานันดร เป็นห่วงยึดติดในสมมุติบัญญัติและลุ่มหลงไปในสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นและในสิ่งที่ปรุงแต่งเหล่านั้น อันนี้ทุกๆศาสนาก็มี แต่ในสิ่งที่สำคัญที่ในอิสลามถือว่าเป็นสิ่งอันโดดเด่น ก็คืออิสลามนั้นและธรรมะนี้นั้น ฮุวะอัตตรกีซุอะลาอัลอะกีดะติอัวลันวะกับละกุลชัย ในศาสนาทั้งปวงก็มีเรื่องการเมตตาธรรม ในศาสนาทั้งปวงในธรรมะทั้งปวงก็มีเรื่องแห่งการปล่อยวางในศาสนาทั้งปวงก็มีในเรื่องของการ อภัยโทษให้มาอาฟให้อโหสิกรรม ในศาสนาทั้งปวงก็มีเรื่องของการทำจิตใจให้สงบและอื่นๆนับเป็นพันเป็นร้อย แต่สิ่งที่สำคัญที่เป็นสิ่งโดดเด่นของศาสนาอิสลามก็คือ การรวมศูนย์ธรรมะทั้งปวงนี้ การจะประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมให้ได้นั้น การ จะทุ่มเทวิริยะของตนเพื่อปูทางไปสู่การมีบรรลุธรรมและมีดวงตาเห็นธรรมให้ได้นั้น ทุกๆข้อปฏิบัติในหนทางธรรม ทุกๆการเทศนาการสั่งสอนการเรียกร้องผู้คนให้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนั้น หรือเข้าถึงธรรมนั้นจะต้องรวมศูนย์ อยู่ที่หลักศรัทธา จะต้องรวมศูนย์อยู่ที่หลักอะกีดะห์ และจะต้องไม่ออกนอกกรอบ แห่งปริมณฑลแห่งอะกีดะห์ ปริมณฑลแห่งหลักความเชื่อ และนี่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่ชัดเจน ที่ในบางหลักธรรมบางสำนักธรรม มองเห็นเพียงว่า หากผู้คนในโลกนี้จะบวงสรวงบูชาสิ่งใดมากมายก็ได้ ขอไปเพียงเดียวก็คือ ยกสรณะสูงสุดในตัวของศาสนานั้นๆไว้เป็นอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นจะบวงสรวงบูชาจูปิเตอร์อพอลโลหรือว่าสฟิงอะไรก็ได้ สิ่งนี้หรือในหลักธรรมนั้นในธรรมบริษัทเหล่านั้น จึงไม่ได้อยู่ในวิถีธรรม ที่มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์อันโดดเด่น อย่างเช่นอิสลาม ที่รวมศูนย์อยู่ที่หลักความเชื่อ และจะไม่ให้ธรรมบริษัทนั้นออกจากปริมณฑลนี้ไปยกย่องสรณะต่างๆมากมาย ยกเว้นแต่สรณะอันเที่ยงแท้อัลอิลาอัลคอลิกอัลฮัก วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์